มื้อนี้สิพามาเบิ่งโครงการระยะยาวเด้อครับพี่น้อง โครงการระยะยาวสั่งวงบ่อมา เป็นแบบปิดก้นนะครับพี่น้อง มันสิขังน้ำได้ ได้วงบ่อมาแล้วก็เอาน้ำใส่ไว้ แช่น้ำไว้สามเดือนแล้วพี่น้อง ให้ปูนมันจืดครับ ขณะที่เรารอวงบ่อจืด เราก็หาต้นผักก้านจองมาปลูกลงดินไว้ก่อนนะครับ เพาะเอาแนวไว้ก่อน พอมันเป็นดอกมันเป็นหมาก มันก็สิหล่นลง แล้วก็เกิดเป็นเบี้ยน้อยขึ้นจั่งซี้ล่ะครับ คือในรูปนี่ล่ะครับ พอเราได้ต้นเบี้ยแล้ว เราจั่งค่อยย้ายมาปลูกในวงบ่อเด้อครับ สามารถเก็บกินได้เทิงดอกอ่อนหรือยอดอ่อนก็ได้นะครับ แต่คันเราอยากได้ต้นมันหลายหลาย เราก็บ่ต้องเก็บดอกมันนะครับ ให้มันเป็นหมากแล้วก็ร่วงลงเป็นต้นอ่อนขึ้นใหม่เรื่อยเรื่อย